เดอะ แรบบิท บีจี ปทุม ยูไนเต็ด พ่ายอุลซาน ฮุนได ทีมจากเคลีกเกาหลีใต้ 0-2 จบรองแชมป์กลุ่ม F ฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกที่ปทุมธานีสเตเดียมเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม บีจี ปทุมต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อคว้าแชมป์กลุ่ม แต่อุลซานแค่เสมอก็เป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วคิม มินจุนยิงให้อุลซานนำ 1-0 นาทีที่ 31 ก่อนที่วาเลรี่ควาไซทวิลี่มายิงปิดกล่องนาทีที่ 87 ให้ทีมจากเกาหลีใต้ชนะไป 2-0 คว้าแชมป์กลุ่มด้วยการชนะ 6 นัดรวดมี 18 แต้มเต็มส่วน บีจี ปทุมจบอันดับ 2 มี 12 แต้ม บีจี ปทุมจะเข้าไปเจอชุนบุกฮุนไดทีมจากเกาหลีใต้ในรอบ 16 ทีมโดยจะแข่งขันแมตช์เดียวหาผู้ชนะเข้ารอบต่อไป แข่งขันวันที่ 14 หรือ 15 กรกฎาคม